Yeah พวก hater ขยะกูจัดให้เลยว่าอย่างกากเฮ้ย rhyme กูปาชดาระดับที่ตัดอากาศขาดเฮ้ยช่วงนี้ rhyme เขือขาดกูเลยต้องจับมาปัดกวาดมึงบอกกูว่า flip ไม่ได้มันก็คงจะใช่ถ้าเกิดกูปราศจากปากนะ Yeah ถ้าเกิดกูปราศจากปากเว้ย มามามาวันนี้นะครับผมรายการจัดหมดไม่สนว่าลูกใครนะครับ EP ที่ 2 แล้วเราจะมาจัดอันดับแร็ปเปอร์ที่มีความ flip flow แล้วก็ความ unique skill ของการเล่นคำนะครับผมของแร็ปเปอร์ไทยที่ผมได้คัดเลือกมานั่นเอง EP นี้นะครับจะเป็นใครเราไปดูกันเลย และนี่ก็คือโฉมหน้าผู้ท้าชิงในวันนี้นะครับที่เราจะมาจัดอันดับความ flip กันก่อนอื่นเลยนะฮะเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าคำว่า flip เนี่ยในสากลมันไม่มีนะครับมันไม่มีความหมายว่าแบบกลับคำไปกลับคำมาอย่างนี้มันคือไม่ใช่นะครับผม flip เนี่ยมันคือมีแค่ในประเทศไทยมั้งเหมือนที่หลายๆคนเขาพูดกันมานะฮะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นเจ้าของคำว่า flip คนแรกโผล่มามันก็มีเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มาจัดอันดับว่าใครเก่งกว่าใครแต่อย่างใดเหมือนเช่นเคยนะครับผมแค่จะมาแยกประเภททักษะของ skill ที่แต่ละคนมีนะครับว่าจะอยู่ในอันดับไหนบ้างอันแรกเลยนะครับผมอยู่ที่ Flip Master นะครับก็คือสำเร็จวิชาการ flip มาแล้วนั่นเองไม่มีข้อกังขาใดๆได้พิสูจน์ตัวเองเรียบร้อยแล้วและทุกคนยอมรับนั่นเองอันที่2ครับ Dictionary คนที่มีทักษะการใช้คำเหมือนเรียกได้ว่าเป็นคลังคำศัพท์เลยครับคิดคำศัพท์ใหม่ๆได้ออกมาอย่างต่อเนื่องแตกต่างจากคนอื่นโดยสิ้นเชิงสามารถใช้คำที่ flip ได้อย่างหลากหลายนั่นเองและอันที่3นะครับผมก็คือ Unique Skill นะครับก็คือคนที่สามารถใช้ flow ใช้คำที่มาประยุกต์ใช้เป็นสไตล์ของตัวเองอย่างโดดเด่นนั่นเองคนที่4ครับ Exotic ก็คือคนที่มี flip มีคำมี flow มี rhyme ที่แปลกประหลาดมากๆและสุดท้ายนะครับผมก็คือ Challenger แล้วผู้ท้าชิงนั่นเองคนที่จะมาเป็น Flip Master ในอนาคตเราต้องมาดูกันว่าใครกันบ้างครับที่จะอยู่ในอันดับนี้และนี่ทั้งหมดก็คือ Tier List ของเราวันนี้และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับวันนี้เราไปจัดอันดับใน Tier List กันเลยเรามาเริ่มมาคนแรกเลยดีกว่าครับผมเปิดหัวด้วยคนคนนี้เลยเขาได้ฉายาว่าราชาใต้ดินตลอดกาลซึ่งฉายานี้พี่เอ็มเป็นคนตั้งเองนั่นแหละครับเหมือนกับแรปเปอร์หลายๆคนเลยที่ตั้งฉายาตัวเองขึ้นมาก่อนแล้วก็สุดท้ายเขาทำได้จริงๆนาซีซัสนะครับคนแรกเลยพี่เอ็มของเราแม่งไม่ต้องพูดมากเลยไปอยู่ที่ Flip Master จริงๆเขาเป็น iconic แล้วก็เป็นต้นแบบให้แรปเปอร์หลายๆคนอย่างแท้จริงนะครับเราไปดูเพลงสักเพลงของพี่เอ็มกันเลยดีกว่าครับผมไม่รู้ว่าทุกคนจะทันกับ Flip Element หรือเปล่านะครับคือผมก็ไม่ทันนะครับคือมันเป็นเพลงหรือว่าเป็นอัลบั้มเป็นอะไรสักอย่างครับที่พี่เอ็มลงไว้ในช่องของแกนะครับเหมือนจะเป็นแก๊งของแกมั้งมีฟาฟาล่ามีอะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็นแรปเปอร์ยุคเก่าๆเลยนะครับผมยุคแรกๆพวกสยามออดิโออะไรอย่างนี้เลยนะฮะ
ตื่นขึ้นมากลางดึกพวกมึงนึกคือแก ทำไม่ได้ยังปากพวกมึงเด็กปากตลอดเช
คือการ mix และ master สมัยก่อนเป็นอะไรที่แสบหูสุดๆนะครับ แต่ว่ามันก็สุดที่สุดในยุคนั้นแล้วนะครับ เพราะงั้นเรามาฟังอันอื่นดีกว่า เพื่อไม่ให้ลำโพงเราแตกนะครับ ทุกคนรู้จักคลิปนี้ไหมครับ ชื่อว่า Rap is now not is jamming Narcissus ไม่ได้รวบเข้าแข่งขันนะครับ เป็น rhyme ที่พี่เอ็มชอบเอาไปแรปตามงานต่างๆ เวลามีคนยุว่าพี่เอ็มแรปหน่อยพี่เอ็มขึ้นมาแรปหน่อยพี่เอ็มจะเลือกใช้ rhyme นี้ตลอดนะครับ ไปดูกันว่า rhyme อะไร
ดูวันตาย คิดแบบเยือกเย็นเหมือนตอนที่ยืนดูต้นบอนไซและน็อกเอ็มเอาหมดซ้ายขวาไม่กูหรือมันกอง
ว้าวไม่กูหรือบันกองขนลุกอย่างต่อเนื่องข้างซ้ายลงข้างขวาขึ้น สุดจริงๆนะครับสำหรับ rhyme นี้ของนาซีซัสมีเพลงอื่นอีกไหมเรามาดูกันหน่อยนะครับสำหรับ iconic คนนี้สัก 2-3 เพลง แต่ว่าเพลงที่ผมชอบที่สุดของพี่เอ็มกลับไม่ใช่เป็น track แรปหรืออะไรเงี้ยแต่มันเป็นเพลงนี้เป็น verse ที่ประหลาดมากนะครับเอาพี่หนุ่มกรรชัยมาอยู่ในเนื้อนะฮะมาดูกัน
อย่ากลัวเลยโจรขับใจ
ดูดีในทีวี
ดูดีในทีวี ดูดีหนุ่มกันใจจะทำ
ดูดีหนุ่มกรรชัยจะทำ นั่นแหละครับผมนาซีซัสกับวันโฟลนะครับได้ถ่ายทอดอารมณ์มาอยู่ในเพลงนี้อย่างดีเลย ผมอยากให้ทุกคนไปฟังมาก มากันต่อนะครับคนที่2คนที่2เราจะไล่เรียงตามลำดับอายุไหมไม่ได้ถ้าไล่เรียงตามลำดับอายุแม่งพี่ขันต้องมาก่อนนะครับสมัยนั้นเหมือนจะมีของไทเทไหมที่มีเพลงชื่อว่าฟลิปอ่ะตึ๊ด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 ที่อะไรสักอย่างเราไปฟังกันหน่อยดีกว่านะ
ขอผม flip flow flow ก็เริ่มจะ flip หัวก็เริ่มจะทริปยังไม่เมาเอาเฮนนี่อีกสักกระซิบสักกระจิบ
ก็นั่นแหละฮะเพลง FLIP ของไทเทเนียมแต่เพลงของพี่ขันที่ flip ถูกใจผมนะครับก็น่าจะมีเพลงนี้นะครับที่ผมนึกออกมาแว็บแรกเลยเพลงเชิญ
ตรงนี้ไปจนวันอวสาน จะรามไล่คราวมึงก็ดูผีนักสิงไสยศาสตร์เสือสมิงตายอนาถฆ่าตลาดเผามันทิ้ง It's a rap motherfucker
โคตรเจ๋งนะครับที่ทำกับพี่โจ้แล้วก็โหดนะครับทุกคน
มาถึงยันนวาจากลำลูกกาถึงแคนาดาเทพเจ้าของแรปมันคงไม่ใช่ flow ธรรมดาแต่ทุกครั้งที่กูแรปทั้งประเทศต้องเมสมันของธรรมดา like what the
สุดสุดเจ๋งนะครับใครดูแล้วก็ไปดูอีกได้นะครับเพลงนี้สุดๆนั่นแหละครับทุกคนสำหรับ KH นะครับก็อยู่ในอันดับ Dictionary นะครับผมไปต่อไป ทุกคนรู้จัก Osiris ไหมครับเป็นแรปเปอร์ยุคแรกๆเหมือนกันนะครับผม Osiris เนี่ยน้อยมากที่เราจะได้เห็นหน้าเขานี่นะครับผมคลิปที่เปิดหน้าของโอไซนะครับมีอยู่ไม่กี่คลิปเลยคืออยู่ในของ The War is On Season 2 ที่พี่แกส่งเข้ามาร่วมประกวดด้วยครับแต่เหมือนจะไม่ได้มานะเหมือนว่าแกจะอยู่ที่แคนาดาปะมาฟังสักนิดหนึ่งแล้วกัน
ของดูกว้างไกลไม่ได้เป็นที่สอง skill ก็ถือว่าสูงอยู่ในระดับหนึ่ง MC ชอบยียวน MC ชอบจับผิด
รู้สึกตัวอีกทีอยู่ในห้องดับจิต
รู้สึกตัวอีกทีอยู่ในห้องดับจิต เมียมึง good girl but
นั่นแหละฮะเราไปดูเพลงของโอไซกันบ้างดีกว่าส่วนมากเพลงของโอไซจะไม่มีแล้วนะเหมือนแกจะเลิกทำเพลงไปนานมากแล้วจะเป็นพวก track rap battle หรือเพลงเก่าๆที่มีคนดูดมาลงทิ้งไว้นะครับแล้วก็มีอยู่ใน Rap is Now 1 อันที่ feat กับนาซิซัสกับเนียนครูนะฮะไปดูกันนี่นะฮะ
บีทกูมีบาร์จับกระดาษกับปากกามึงประกาศแต่สักดากูตวาดสักวาจักรวาล
ตวาดสักกวา น้อยคนมากจะใช้คำว่าสักกวา
แค่ไหนถอกความดูกูลึกกว่าแนวพ่อมึงตึบแค่ไหนแนวกูฟังยังตึบกว่า
นั่นฮะสำหรับโอไซนะครับมี track หลายอันมากนะครับที่อยากให้ทุกคนได้ฟังนะครับ มีคลิปที่ชื่อว่า competition ของโอไซนะครับ อันนี้ก็ควรจะหาฟังจริงๆนะครับสำหรับคนที่คิดลามไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนเป็นคลังคำศัพท์ของผมเลยนะที่แบบมาฟังหน่อยว่าเขาใช้ศัพท์ประมาณไหนหรือพลิกประมาณไหนที่มันจะแตกต่างจากชาวบ้านชาวช่องเขานะฮะนั่นแหละครับผมสำหรับโอไซก็มาอยู่ในอันดับ Dictionary เช่นกันนะครับถือเป็นคลังคำศัพท์ของประเทศไทยที่ยังหลงเหลืออยู่ในตอนนี้เลยนะฮะคนต่อไป FHERO skill แกแม่งเยอะมากใช้คำไทยได้อย่างชำนาญเรียกว่าชำนาญเลย แทบจะมีน้อยคนมากนะครับที่ใช้ภาษาไทยได้อย่างแตกฉานจริงๆ ผมจะให้แกอยู่ที่ Unique Skill ไปเลยนะฮะ เรามาดูสักเพลง 2 เพลงดีกว่านะครับ ว่าพี่ก๊อฟมีเพลงอะไรบ้างที่มันดูโดดเด่นและโหดในระดับ Unique Skill นะฮะ เราก็ยังมาอยู่ในอัลบั้มเดิมของพี่ก๊อฟนั่นคือ Into the New Era ซึ่งมีหลายเพลงมากทุกคนสามารถไปฟังกันได้โอ้โห30 กว่า track เหรอและเพลงที่ฟังและขนลุกทุกครั้งที่ฟังนะครับก็คือเพลงสวัสดีวันจันทร์นั่นเอง
ใบแจ้งนี้แบงค์ส่งมาแล้วไม่มีคำว่ายังไม่พร้อมคอมให้ลูกค้าหลังเริ่มปวด
ค้อมให้ลูกค้าคำว่าค้อมนี่คือก้มโค้งปะนั่นแหละฮะสุดๆจริงๆและ verse ที่โดดเด่นที่สุดของพี่ก๊อฟน่าจะอยู่ใน The Rapper นะฮะ
หน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
เดี๋ยวจะลาไปใหญ่
สระไอไม่มาลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการัน
สะกดให้ดูบาร์ต่อบาร์เลยว่ามันคืออะไรฟังครั้งแรกไม่รู้จริงๆเลยจนต้องมาอ่านซับนะครับโอ้โหแม่งสุดจริงและแล้วก็ทำให้นะครับพี่ก๊อฟมาอยู่ใน tier Unique Skill นั่นเองเขียนเพลงได้หลากหลายแนวมากแล้วก็ feat กับศิลปินทั่วประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะผมมีความ Unique Skill จริงๆในการใช้คำใช้ภาษาไทยได้อย่างสละสลวยคนต่อไปเลยนะครับโปรโตซัวพี่สัวนี่เหมือนจะได้แชมป์ของ North East Jamming ไหมถ้าจำไม่ผิดถ้าใครยังไม่ได้ดูผมอยากให้ไปดูมากแรปเปอร์สมัยก่อนเขาฟรีสไตล์ใส่กันซึ่งยุคนี้หาได้ยากมากๆกับการฟรีสไตล์
เคยเห็นลากี้กับเดอะแฟมิลี่ไปที่เดอะบีชแล้วอา
ก็คือพี่สัวแกก็แรปไปเรื่อยๆนะครับไม่มีวันหยุดเลยเป็นคนแรปสดเก่งคนหนึ่งในประเทศไทยเช่นกันนะฮะเรามาดูเพลงของพี่โปโตซัวกันหน่อย
กว่าจะพบความเจริญ
เหมือนตอนนี้พี่สัวจะกลายเป็นนักแต่งเพลงแล้วใช่ไหมทุกคนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับไม่ค่อยได้ติดตามแกสักเท่าไหร่แต่ผลงานของพี่แกเนี่ยที่โดดเด่นอยู่ก็คือการแต่งเพลงให้พี่แจ๊ดนั่นก็คือเพลงนี้ครับที่พี่สัวแต่ง verse ให้แต่งเนื้อให้นะครับเอามาจากเพลง State Out ของ 21 Pilot นั่นเองนะครับ มียอดวิวทั้งหมดก็คือ34 ล้านวิวเลยนะฮะไปฟังกันสักนิดสักหน่อย
ทุกวันยังมีพ่อแม่ลูกเมียพี่น้องที่อยากให้ยิ้มให้อิ่มให้เอมให้เปรมให้ปรีในโลกที่ไม่มีอะไรฟรีเลยสักอัน
และ verse ที่ผมอินจัดๆของพี่สัวนะครับมาอยู่ในช่อง RAD นั่นเองนะครับสำหรับเพลงนี้ re-upload มาแล้ว3รอบนะครับจากรัฐบาลนั่นเอง
ตายความเท่าเทียมไม่มีความหมาย เราคนไม่มีวาสนา เมื่อคุณทำหลักการหล่นหาย ประชาชนจึงมาตามหา
สุดนะครับผมฟังแล้วมันอินจะจัดช่วงนั้นเลย ฟังอีกกี่ทีมันก็โดนใจจริงๆพี่สัวเป็นคนที่ใช้คำได้ง่ายจัดๆแต่ว่ามันเข้าถึงอารมณ์นะครับ ก็เลยนะทำให้พี่สัวมาอยู่ใน Unique Skill นะครับผมทั้งแต่งเพลงได้แล้วก็ใช้คำได้อย่างรื่นหูนั่นเองนะฮะถ้าใครกำลังรอผู้ชายคนนี้อยู่นะครับเขาชื่อว่า P9D เขามีความโดดเด่นในด้านสไตล์แล้วก็สายคำจริงๆ เราจะมาจัดให้อยู่ใน tier Flip Master เลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่า P9D เนี่ยเป็นไอดอลของเด็กไทยหลายๆ คนพูดแบบนี้ได้เลยนะครับ ทั้งรุ่นผมทั้งยุคก่อนแล้วก็ยุคนี้นะครับ แกจะอยู่ในทุกยุคทุกสมัยจริงๆนะฮะเราไปฟังเพลงของแกสักเพลง 2 เพลงกันดีกว่า และนี่คือเพลงล่าสุดที่เขาปล่อยนะครับชื่อว่า The Way I Am นะครับไปฟังกันสักนิด
เกิดก่อนเรื่องเปลือกเรื่องไข่บุญและบาปมีไว้แค่เพื่อไทยพอมียศและอยากให้เชื่องใส่บอกว่าช่างหัวแม่งเหอะละครเรื่องใหม่
เอาเพลงที่เป็นไวรัลของแกสัก 2 เพลงนะฮะ เพลงนี้เหมือนจะดังมากๆใน TikTok นะครับ ชื่อว่าหน้าส้นตีน
ขึ้น beat โยกจนคอมึงอะเคล็ดเพลงเฮียอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็ก
ดุจริงๆนะครับผม ก็คือเป็นราชาเพลงดิสในยุคนี้เลย
เด็กๆเขาบอกว่า real record แม่งอย่างเฟี้ยวรำคาญ auto-tune อย่างเจ้าแม่งอย่างเจียวตลกทำตะแลงไอสัตว์แม่งอย่างเลี้ยวถ้าวง
ก็คือเพลงนี้มี AT ด้วยใช่ไหมเดี๋ยวผมต้องไปจัดอันดับ AT ด้วยดีกว่านะฮะ AT นี่เพื่อนๆอยากให้อยู่อันดับไหนกันดี ผมรู้สึกว่าผมไปฟังเพลงของ AT มาเหมือนเขาจะถอดแบบมาจาก P9D เหมือนกันนะฮะ
จนมันดำหมายถึงในอก ตั้งไว้เป็นแผงแล้วกูขายมึงเป็นศพรู้ดิกูแรปแต่มึงสายติดตลกพอมีเรื่องหันดูเพื่อนมึงดิ
แต่เพลงเมื่อกี้นะครับก็เหมือนจะมีความเป็นตัวเองเพิ่มมานิดหน่อยแต่สำหรับผมมันยังไม่สุดกับท่านอื่นนะครับผมจัดให้ AT อยู่ใน Challenger นั่นเองเป็นผู้ท้าชิงที่จะไปให้ถึง Flip Master ได้หรือไม่เราต้องติดตามต่อในตอนต่อไป อีกคนนะไม่พูดถึงคนนี้คือไม่ได้จริงๆนะครับ ทุกคนขนานนามว่า Blade Flip มาตั้งแต่โอ้โห สมัยยุค Rap is Now แล้วมั้งช่วงนั้นก็มีแรปสดอะไรกันอย่างนี้นะแต่แกก็ยังได้คำว่า Blade Flip มาอยู่ในชื่อนะฮะแล้วก็นักเก่งจะมีเพลงชื่อว่า Flip City มั้งไปดูกันหน่อยนะครับผมเก่าละ นั่นก็คือเพลงนี้นั่นเองนะครับที่ feat Kick Dog XQ Chill Flow หรือตอนนี้ชื่อ Flow Code นั่นเอง
เตะมึงกลับไปนอนเดี่ยงเอียงคอรอบนเตียงหมอมีแต่เสียงหวอคอเอียงเตรียมขึ้นเขียงหมอนอนเรียงคงมีเพียงพร
สุดสุดจริงๆนะครับผมการใช้คำสมัยก่อนคือแม่ง flip ทุกคำเลย เตียงหมอเพียงพอเอียงคอ นี่แหละฮะ best flip ของจริง
ที่มันบอกมันจะสร้างกรอบล้อมซ้อมมึงให้น่วมลวงว่ามึงกระจอกตอกให้มึงล่วงคอยปอบเป็นช่วงๆก่อนทำมึงตาบอดแล้วปล่อยให้ตัวมึงจนตอก
เล่นคำสำหรับตอกจอกบอกทอกอะไรอย่างนี้นะฮะเพลงนี้ครับแตกต่างกับ Flip City ตรงที่เราเข้าใจความหมายมันทุกบาร์เลยนะฮะแม่งสื่อถึงพัฒนาการ flip ของนักเก่งได้ดีจริงๆนักเก่งสามารถลัวไปด้วยได้ด้วยนะครับและในท่อนลัวของแกเนี่ยแม่งก็ยัง
กูก็เปลี่ยนสี
flip อยู่ทุกบาร์เลยสุดจริงๆ skill นี้ทำให้นักเก่งมาอยู่ใน Flip Master คนต่อไปนะเรียกว่าเป็นรุ่นน้องของนักเก่งเลย Dark Face นั่นเอง ยุคที่ battle กันก็น่าจะ The War is On 2 บ้างแต่ว่า 2 คนนี้ผมแทบจะไม่เห็นเพลงที่เขาอยู่ด้วยกันเลยไหมเพลงนี้ฮะที่นึกออกทุกคนทันอะไรนี้ไหมฮะ Levi X Rap is Now 501
ยังคงขาบรามนึกจินตภาพยังคงวาดฝันแล้วก็ผันตัวกูเองมาเป็น
หล่อ ยอม
จะบุกฝ่าลุยไปให้สุด
เหมือนจะมีเพลงนี้เพลงเดียวนะครับที่2คนนี้ได้ร่วมงานกันคนหนึ่ง Best Flip คนหนึ่ง Dark Flip นะครับอยู่ Exotic แล้วกันนะครับสำหรับ Dark Face เพราะคำเขาเหมือนจะแปลกประหลาดอยู่เหมือนกันนะครับคำลงท้ายของเขาจะยากเหมือนกันลึกอยู่พอสมควร Dark Face The War is On เป็นคลิปออดิชั่นนั่นเองอันนี้ก็สุดเหมือนกันนะครับการใช้คำ
รามเหมือนน้ำลายเกลิมกับหมัดวืดแต่รามกูยังสวนคมทำได้แค่ขีดข่วนอย่าลิดวนกับทวนคมยังไม่สมส่วนแรปมึงยังไม่ชวนชมหากมองที่ผลประมวลผลทุกคนจะหูทวนลม
เหมือนการลงท้ายของคำจะเป็นคำที่แบบเก่าพอสมควรชวนชมอย่างเงี้ยทวนลมมีน้อยคนมากที่จะใช้ศัพท์แบบนี้นะฮะฟังเพลงกันหน่อยดีกว่าเหมือนจะมีคำเว้นท้ายไว้นะครับเป็นเหมือนสไตล์ของแกเลย
มองโลกทุกอย่างผ่านตาแบบสดใสใจจดจ่อกับสิ่งใดก็ไม่อาจจะอดไหวฝักใฝ่ในของเล่น
แล้วก็เกมกดนั่นนะครับผมสำหรับ
และก็เกม
Dark Face The Dark Flip ของเราก็อยู่ใน tier Exotic ต่อไปนะครับผมซีซอนทุกคนรู้จักซีซอนเมทัลลังไหมครับซีซอนเนี่ยผมจะให้อยู่ใน Exotic Flow เหมือนกันและเพลงที่ทำให้ผมรู้จักซีซอนเลยก็คือเพลงนี้ฮะ
มึงอย่ามาวุ่นมึงอย่ามายุ่งมึงอย่ามายุ่งนะ บางคนไม่ควรจะยุ่ง บางเวลาไม่ควรจะ
เหมือนจะช้าไปนิดนึงเราไปดูเวอร์ชั่นของที่เอามาออก Rap is Now กันนะครับผมใน What's Up
Sunrise Warriors ซีซอนซีซอน Rap is now ยุ่งบางเวลาไม่ควรจะวุ่น บางเรื่องไม่ควรจะจุนระวังจะโดนอุ้ม จะตรวจค้นนะสันกระตุ้น เอาเลยเพในตัวไทยใต้ทั้งเนื้อทั้งตัวนะผมก็มีแค่ดุนกูทำเพลงแรปไม่ใช่พมกมุนเส้นเป็นดาวรุ่งเพราะงั้นกูแรปยังไงพวกมึงไม่ควรจะยุ่ง จะเสื้อเก่งที่พวกกูนุ่งนี่มันดูโอราน จะเกิบยันกระบาลคนนี้เขาเรียกว่าตรงรุ่น
เพลงนี้นะครับผมทั้งเพลงเป็นสระอุ้งหมดเลยนะครับผมสุดสุดมากผมอยากให้ทุกคนไปลองฟังนะครับสำหรับซีซอนต่อไปซีซอนมาแล้วพี่สืบหน่อยแล้วกันพี่สืบโซโฟลให้อยู่ใน Unique Skill แล้วกันเพราะพี่สืบเนี่ยมี flow ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่หนึ่งอย่างก็คือ2คำทุกคนรู้จัก2คำไหมไปดูกันหน่อยครับว่า2คำของพี่สืบจะเป็นยังไง44บาร์ของโซโฟนะฮะ
ปิโดกู flow เหมือนปืนแล้วผ่านเหมือนสายฟ้า flow กูในลิ้นชักที่เก็บเอาไว้ยังมีอีกหลายล้าน flow 24 ชั่วโมงทั้งวันทั้งคืนไม่ต้องมีสายชาร์จ
นั่นแหละครับผมใครยังไม่รู้จักพี่สืบก็ไปตามดูกันได้นะครับช่วงนี้แกทำเพลงอยู่หรือเปล่าผมขอไปดูสักนิดนะฮะ Self Made Project ปล่อยล่าสุดของเดือนที่แล้วนะฮะผมยังเป็น Mixtape อยู่เหมือนเดิม
กูแม่ง get high เหมือนก็มีปีกนั่งเขียนแรปจนถึงตีสี่ตีสี่
และครั้งแรกที่ผมได้ไปเห็นพี่สืบตัวเป็นๆได้รู้จักคำว่า Soul Flow เวทีนี้ครับ The War is On Season 3 ที่ผมไปดูที่เชียงใหม่เลยตอนแรกแม่งก็ลงแข่งแหละแต่แม่งไม่ติดไงก็กลายเป็นคนดูไปนะฮะน้องๆ
ไหวกูไล่เป็นเครื่องกูเรื่องมันสั้นไล่หมดกูเก็บควันแล้วกลางปีกก็ชีวิตดับก็จะปล่อยกลับไปตามปีกก็ชีวิตดับเป็นสะท้อนสังคมแต่ฟังแล้วทำให้คิดกลับไม่เป็นสะท้อนสังคมเป็นเข้าใจแล้วกลับไปคิดสั้น
ใครเคยเจอพี่สืบที่แรกในงานนี้บ้างนะครับคอมเมนต์ลงมาบอกกันหน่อยนะฮะสำหรับโซโฟก็มาอยู่ใน tier Unique Skill นั่นเองนะครับผม2คำเชียงใหม่พี่สืบมาแล้วเราจะขาดคนนี้ไม่ได้นะครับผมก็คือเนียนคูเคคิว สำหรับ KQ นะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่ใน tier Dictionary เลย เพราะเป็นคนหนึ่งที่ใช้คำแปลกประหลาด จะอยู่ Exotic ก็ได้จะอยู่ Dictionary ก็ได้ แต่ว่าคำของแกเยอะจริงๆนะครับ เลยจัดให้มาอยู่ใน tier Dictionary นั่นเอง เราไปฟังกันสักเพลง 2 เพลงดีกว่า เพลงนี้สุดจริงครับ เมื่อก่อนเป็น mixtape แต่ตอนนี้ทำ beat ใหม่โดยพี่แท็บเฟสแมน
ยังแม่งจะดับหรือหวังฉันไม่ได้หวังฉันไม่ได้หวังรถสปอร์ตจะฝาหวดชาเขียว แต่ก็ลุ้นจนเยี่ยวเหนียวทุกทีที่ส่งชิงโชคฉันไม่
การใช้คำของ KQ มันแปลกประหลาดแล้วก็ต่างจากคนอื่นอย่างมากนะครับ เป็นคำศัพท์ที่โดดเด่นแล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเองจริงๆ ก็เลยทำให้ KQ นะครับ พี่โตโยอยู่ใน tier Dictionary นั่นเอง พูดถึง KQ มา KA กันหน่อยดีกว่า KA นี่ผมจัดให้อยู่ใน tier Flip Master เลย flip มาตั้งแต่เด็กน้อยแล้วอะตั้งแต่ยุคแรกๆเลย ฟังครั้งแรกก็คือเป็นโอสคูที่มีความ flip ผมลืมบอกไปนะฮะว่า flip เนี่ยมันเหมือนจะเป็นพื้นฐานของโอสคูเลยไหมเพราะถ้าเด็กที่เริ่มแรปรุ่นก่อนๆนะครับทุกคนจะแม่งเริ่มมาจากโอสคูหมด และทุกคนก็จะ flip ได้นะครับ มีใครบ้างนะที่พอนึกออกก็คือ P6 ไหมก่อนที่แบบจะกลายมาเป็น Trap Star ตอนนี้นะ P6 นี่คือเกิดมาจากโอสคูอย่างแท้จริงและสมัยก่อนแก flip ได้แบบดุเดือดมากนะครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าคนที่ flip เก่งๆนะครับก็คือมาจากโอสคูแทบทั้งสิ้นเลย และ KA ก็เป็นหนึ่งในนั้นเรามาดูกันดีกว่าคลิปแรกผมว่าทุกคนเคยดูนะคลิปอันเนี้ยทุกคนเคยเห็นไหม
ผม KA ไม่เกเรบางคนเรียกแอคเลตบางคนบอกเกเกว่าเบเบบางคนว่าแรปเจ็บบางคนบอกลงคำเหมือนคนดำบางคนว่าเย็ดเป็ด
ผมว่าทุกคนเคยฟังนะคลิปนี้ เมื่อก่อนมันก็ flip มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งตอนนี้เพลงอะไรโยกังไหมก็คือเพลงนี้ flip สองคำท้ายได้อย่างโหดมากนะฮะ
เหมือนกับโบตัน เจอกูฟาดหน้าถ้ากูโฮมรัน จบเกมนี้กูไปเป็นโชกุนการเป็นเจ้ายุทธภพเหมือนในโยกัง
ทุกคนรู้จักโยกังไหมเนี่ยแล้ว KA ในตอนออดิชั่นของโชมีนะแม่งโคตรเจ๋ง
คิดสิคิดสิมีพลังที่ดลบันดาลระดับบรมอาจารย์ไอ้น้องมึงคิดสักนิดจะดิดพี่มึงอยากแรปวิดพีดิดดิบิกกี้แต่เป็นแค่คิตตี้มิกกี้มินนี่แค่ได้ยินก็ชัดรำคาญว่ะยังไม่รับประทานแต่จะไปที่พิษดูริชี่
ใครตะโกนวะ
ในเวลาที่กูซิกกูซิปแต่ทิฟฟี่แต่สาวๆยังอยาก kiss กับเป็นกิ๊กพี่แล้วเกม not Disney คิดลุกไลท์ปรินแอนด์พิซซี่ฝึกทั้งโฟและฟลิปให้เซ็กซี่
โหดจริง และนั่นก็ทำให้ KA มาอยู่ใน Flip Master แล้วก็การันตีแชมป์ไปเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องพิสูจน์เหี้ยอะไรอีกแล้ว พูดถึง KQ กับ KA อย่างนั้นเหรอ เรามาเข้าช่วงโม้กันหน่อยนะครับผม ทุกคนเคยเห็นโพสต์นี้ของพี่โตโยไหมฮะ ก็คือเสื้อ KQ Limited Edition นะครับทำการแข่งขัน Tech Battle ซึ่งมีคนเข้าร่วมกว่า 241 คนในปี 2017 เขาจะเลือกแค่ 3 คนนะครับที่เป็นผู้ชนะ ซึ่งตอนนั้นมีแรปเปอร์หน้าใหม่หลายๆ คนพิมพ์เล่นกันเต็มเลยครับแบบแต่ละคนโหดมาก อันไหนที่พี่ KQ เขาชอบเขาก็จะมาเลือกเอานะครับผม ซึ่งผู้ชนะมี 3 คนและคนนั้นก็คือคนแรกนะครับผม KA เรามาอ่าน flip ของเขากันหน่อยดีกว่านะฮะ เดบิวต์มาตรงๆ เดี๋ยวก็อารมณ์ได้งอ แบบแดกเข้าเบญจรงค์แต่ก็ยังคมในคอ KQ ไม่ต้องงงที่มีแต่คนให้ดอสี่บาตัวบรรจงเต้ว่าคงไม่พอ อยากได้เสื้อมากนะครับผมมีแฮชแท็กด้วย ก็คนแรกที่ชนะไปก็คือ KA นั่นเอง คนที่ 2 เหมือนจะเป็นน้องจากเชียงรายนะครับ แต่ก็ไม่ได้รู้จักกันนะเพราะมันเป็นภาษาเหนือด้วย มึงนะ KQ มึงอย่างมาสมองปึก มึงเหมือนแม่ค้าขายน้ำแก้วเดียวดูดได้สองอึก ตัวมึงโคตรใหญ่มโหฬารอย่างกระตึก มึงน่ะอ่อนเหมือนยอนจะเอาอะไรมาสู้กับทาร่าและปลาหมึก สาธุขอให้ได้ คนนี้ก็ได้ไปอีกคนหนึ่งนะครับ น่าจะได้จากคำว่าสมองปึกกับดูดแก้วได้สองอึกอะไรอย่างงี้มั้ง มันต้องแบบฟลิปแปลกๆ และคนที่ 3 ก็คือ ผมนั่นเองได้เสื้อเขาด้วยนะ เป็นผู้ชนะ Text Battle KQ เขาอ้วนเป็นหมูตุตะขอให้บาปกินหัวเพราะชอบเอาจูทุบพระ เห็นแอบไปมีผัวและชอบกันสวนลุกรับ เพราะพุงพี่แม่งบังจูเลยได้ฉายาว่ากระจูลึกลับ หาตรึมนะครับส่งเสื้อมาแฮชแท็กไซส์ L เอาล่ะนะครับผมโม้แค่นี้พอเรากลับไปจัดอันดับกันต่อเลยดีกว่า คนต่อไปเลยนะฮะนิกเนมทุกคนรู้จักนิกเนมใช่ไหมครับ อยู่ในชลบุรีโฟลสัดส่วนการแรปของนิกเนมจะเป็นการแรปที่เจ๋งมากเลยครับ พอๆกับโจนินแล้วก็ G Bear เลย SCW จะมีสัดส่วนการแรปที่เจ๋งมากนะครับผมมีเอกลักษณ์สุดๆ โจนินผมจะให้อยู่ใน Dictionary นะครับ เพราะคำลงท้ายของเขาเนี่ยประหลาด แล้วก็มีน้อยคนนะครับที่จะทำได้เหมือนเขาส่วน G Bear กับ Nickname ผมจะให้อยู่ใน tier Unique Skill นะครับ เรามาดูแก๊ง SCW กันหน่อยครับว่าเพลงเขาจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับโจนินเพลงนี้แม่งคือสุดจริงๆนะเป็นไวรัลสัตว์ด้วยดิ
นี่มึงดูสเต็ปกูดี เอ้า บอกพวกเด็กๆดูนี้ มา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 ดูสเต็ปคุณ
สุดโคตรสุดอะแบบคำแม่งดูนี่กูจี้ทูพี่ น้อยคนนะที่จะใช้คำแบบนี้ เราไปดูคนต่อไปกันดีกว่า ทุกคนทันเพลงนี้ไหมครับ ชื่อว่าปล่อยของนิกเนมกับพีคอกนะครับ เหมือนจะเป็น mixtape ไหมแล้วเขาก็เลยลบออกจากช่องไป เพราะว่ามันสร้างรายได้ไม่ได้ เรามาฟังกันสักนิดดีกว่า
อย่าเอาเวลาวนเวียน บางทีปัญหามันชนจนเอียง คนเดียวไม่มีคนเคียง ถึงในนักกับชีวิตแต่ยังทน
คนเดียวบนเตียงคนเคียง สุด
ทำเพื่อใจกูไม่ใช่สวรรค์วิมานกูไม่เคยขำที่ทำเพราะเชื่อในฝันที่พัง มีแต่ความหวังที่เป็นของขวัญนิรันดร์
ใช้คำว่าสวรรค์วิมานนี่แบบ น้อยคนเหมือนกันที่จะใช้สำหรับพีคอกนะ มีแต่ความฝันที่เป็นของขวัญนิรันดร์พีคอกผมได้เอาขึ้นมาหรือยัง ยังเหรอ โอ้โหพีคอกนี่เป็นต้นแบบของใครหลายๆคนเหมือนกันนะ ที่แบบเพราะมันจะมีคำว่า มึงอะเอาสไตล์พีคอกมาใช้นี่คำนี้แม่งสุดจัด ผมให้อยู่ในระดับ tier Dictionary แล้วกันนะฮะคำของพีคอกมันก็ลึกพอๆกัน ส่วนนิกเนมอยู่ใน Unique Skill ต่อไปเราไปดูของ G Bear กันดีกว่าสำหรับเพลงนี้ของ G Bear นะชื่อว่าหล่อ
ก็คือคนก่อกรรมคือเลิกแล้วต่อกันเห็นมันเป็นหมอกควันเป็นใครก็ต้องเดินออกไปจากมัน
ต่อกันหมอกควันบอกกันศอกบัง เป็น2คำท้ายแล้วก็เน้นเสียงลงท้ายด้วยสำหรับ G Bear ก็คือเหมาะแล้วนะครับที่จะอยู่ใน Unique Skill คนต่อไปเลยดีกว่า มาที่ชุนเวนกันหน่อยนะฮะ ชุนเวนผมว่ามันยังไม่สุดเท่า KA K6 แล้วก็พวก Epson สไตล์ของชุนเวนยังเป็นโอสคูที่ไม่ได้มีสไตล์เรียกว่า เฮ้ย มึงเอาสไตล์ชุนเวนมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ เพราะงั้นเราจะไปฟังเพลงของชุนเวนกันก่อนว่าจะอยู่ใน tier ไหนกันดี
กันอยู่ว่าโอ s คูพวกกูเซ็ตตึงพวกกูขึ้นโชว์เมื่อไหร่ไฟจะลุกลุกฟังกูทั้งหมดทั้งข้างนอกทั้งในคุกคุก
สำหรับผมชุนเวนนะครับเป็นคนที่ใช้โอสคูที่โดดเด่นอยู่พอสมควร มีเพลงหลายล้านวิวที่มาจากโอสคูด้วย แต่คำศัพท์ของชุนเวนเนี่ยก็ยังฟังง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ ก็เลยจัดให้อยู่ใน tier Unique Skill กันก่อนนะครับเพื่อสักวันหนึ่งชุนเวนอาจจะไต่ระดับขึ้นไปที่ Flip Master ได้ก็ได้นะครับผมน่าจับตามองนะคนนี้ ต่อไป K6Y กับ F สันจัดให้อยู่ในระดับ Flip Master เลยก็ได้ เพราะที่ครั้งแรกที่เราเห็น F สันกับ K6 มาเนี่ย ทุกคนก็จะแบบเอ้ยมึงมาจากไหนเนี่ยโผล่มามันก็ flip กันได้แล้ว ซึ่ง K6Y นี่แม่งจะโหดหน่อยก็คือ มึงไม่เอาสไตล์ K6 มาหรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้เลยนะไอ้เหี้ยนี่รับเหมือน F สันเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแม่งจะเป็นประมาณนี้หมดคือ 2 คนนี้โผล่มามันก็เก่งไปแล้วอะเราไปลองฟังเพลงของ 2 คนนี้กันหน่อยดีกว่านะฮะอยู่ในช่อง 20 กิโลเฮิรตซ์นะครับผมชื่อว่า Pass the Mic
อย่าเป็นเหมือนทางชี้ให้กูหุบปากสิ แซสนาซีซัสไม่ก็ฟิตเพราะ AA Speed ลามไล่บูลเลต
เฮ้ย อันนี้มันรวมสาย flip เลยดีกว่า มาดูอีกสักเพลง 2 เพลงนะฮะ One Day ของ KH K6 แล้วก็ F สัน
ชื่อที่กูต้องขีดค่าจาก list ของ my friends ชีวิตไม่มีลูก
ที่พัตตาคารงามอยู่บนเวที feel แบบ JC
สุดครับ เอ้ย แต่เราไปดูช่องของ F สันดีกว่าว่าเขาลงเพลงหรือเปล่านะฮะ 2 เดือนที่แล้ว แต่ว่า F สันตอนนี้จะกลายเป็นสไตล์ UK
มึงจะเอาอะไรจากกูแรปเองไหมไอ้สัตว์เพราะมันลำบากกูที่กูแรปเพราะกูอยากแรปกูไม่ได้แรปเพราะพวกมึงอยากดู
ตอนนี้นะครับ Epson ก็ได้กลายเป็นสาย UK Drill ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ทำให้ Epson ใน tier Unique Skill แล้วกัน เพราะน้อยคนมากที่จะกลายเป็น UK Drill ไปแบบสมบูรณ์นะครับ ที่ใช้น้ำเสียงแล้วก็สไตล์แบบ 100%ไปในแนวทางนั้นๆเลยนะ K6 อีกสักเพลงไหม
ขอโทษทีว่ะ กูมีแรปเอาไว้เป็นสัจธรรมหลักการไม่ค่อยสนกูใช้ sense แล้วก็อยากจะทำ
อู้
บางที
สุด หลายคนแม่งก๊อปสไตล์มาจาก K6 จริงๆนะครับผมในยุคนี้ โอ้โห ทุกคนเอาไปใช้กันเยอะมากแล้วครับคำว่าสดับฟังกูอะไรอย่างเงี้ย เหลืออีก 5 คนสุดท้ายนะครับผมคนนี้เลยดีกว่าสำหรับรามคำแหงนะผมไปฟังมาละ สมัยก่อนคือโฟลโดโจใช่ไหมที่ทำกับรีจิสไปฟังกันดีกว่าว่าตอนนี้ที่เขาไปอยู่ค่ายของพี่เดนิสไทคูนนะครับจะเป็นยังไงกันบ้าง MV นี้ปะมวยวัดอะ
ชำแหละมึงเมาเอาเขาไปสวมสมองทำเห่าในหัวสยองเขาบอกอย่าตามกระแสกูรามกำแหงทุกบาร์เลยสวนสมองแล้ว
โว้วผมว่าต้องเปลี่ยน tier รามคำแหงสักหน่อยว่ะ มันใช้คำได้โหดมากเลยนะฮะ งั้นรามคำแหงนะฮะเราจะมาย้ายมาอยู่ที่ Unique Skill เช่นกัน เพราะเพลงมวยวัดนี่แม่งทำให้อยู่ในระดับที่ทัดเทียมกับใครหลายๆคนเลยนะครับ เราไปฟังอีกสักเพลงไหมเพื่อความมั่นใจ ก็คือเพลงแรกที่เคยฟังก็คือเพลงนี้เลยนะฮะ จานราม feat รามคำแหง
Flame left and right, checking mics, fucking people's brain. Leave you and amigos dead. Siamese flow flame, don't need gold chains or jewelry.
สัตว์ดีนะมีซับให้กูไม่งั้นตายหาแน่สำหรับรามคำแหงผมมั่นใจละอยู่ใน tier unique skill เนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับผมและคนต่อไปนะครับผม4คนสุดท้ายเอานี่ก่อนเลยดีกว่า SARAN โอ้โหคนนี้ไม่ต้องพูดเลยไอ้หนุ่มคนนี้นะครับเป็นการสัมผัสคำท้ายที่มันเจ๋งสัสๆ3คำท้ายของ SARAN นี่มีหลายเพลงมากที่มันจะเชื่อมกันทุก3คำท้ายอะเราไปดูกันเลยดีกว่าโอ้เพลงนี้เพิ่งมาใหม่นะครับผมกีฬาในร่ม feat ไดมอนด์เรามาดูกันเลยดีกว่า
ก้มและแทง
ปากเธอมันหวานเหมือนกับยาในต้ม
ว่ามันน้ำแดง
เธอดึงมือกูให้กูต่อไป
จักรจีหูที่ผายสัตว์เสียงใครมิกเนี่ยโคตรโหด
จากนั้นเธอก็
เธอสโมกวีแล้วก็พ่น
Oh shit ผมว่ามันจะติด rate เกินไปนะครับก็นั่นแหละครับผม SARAN แม่งอยู่ได้ทุกสไตล์จริงๆนะฮะและเพลงที่ผมชอบที่สุดแบบฟัง loop ๆเลยก็คือเพลงนี้ฮะ
กูทำกันมาเองทั้งหมดอยู่กันในความมันแค่ได้มี 2 year in a row ในรายการที่
และเพลงนี้ด้วยนะโคตรมัน
กูเด็กพี่กูเล่าทุกๆอย่างให้กูฟังจนชินจนกูได้รู้ว่ากูควรที่จะมีอิสระมากกว่ามีโซ่ตรวนบนตีนกูยังมี
นั่นแหละครับผมสำหรับ SARAN ก็ไร้ข้อกังขาเพราะแรปแม่งพิสูจน์ไว้แล้วว่า SARAN แม่งเหมาะสำหรับ tier นี้จริงๆทั้งแชมป์ครับทั้งเพลงแล้วก็เป็นแชมป์ในชีวิตจริงด้วยก็คือแม่งเพลงที่ SARAN มันทำนะครับผมก็คือหาเลี้ยงครอบครัวหาเลี้ยงเพื่อนฝูงได้หมดทุกอย่างแล้วในวัยยังไม่ถึง20ด้วยโคตรโหดนะฮะและ3คนสุดท้ายเอาคนนี้ก่อนแล้วกันครับพรเดอริงสำหรับพรเดอริงนะครับผมจะให้อยู่ใน tier Challenger นะครับ tier เดียวกับ AT เลยเขายังใช้สไตล์ที่เป็นโอสคูอยู่เหมือนเดิมแต่มีความแตกต่างเล็กน้อยในตลาดโอสคูตอนนี้นะครับคือแกจะทำโอสคูที่เป็นเพลงรักซะส่วนใหญ่นะครับเราไปลองฟังกันหน่อยดีกว่าและเพลงที่ดังที่สุดของพรเดอริงแม่งก็คือเพลงนี้จริงๆนะครับเต็ม TikTok อ่ะคือแม่งต้องได้ยินอ่ะ
ไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะ
ก็คือเป็นคนที่เอาโอสคูมาแตะ60 ล้านวิวได้นี่แม่งคือสุดจริงๆนะฮะมีหลายเพลงด้วยนะครับที่ขึ้นหลักล้านโอ้โหก็คือทำเพลงเศร้าเพลงรักแบบโอสคูได้โหดมากๆนะฮะแต่พรเดลิงนะครับผมสไตล์ของแกยังไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้นและสักวันแกจะไต่ขึ้นไปในระดับ tier master ได้หรือเปล่าเราต้องมาดูกันครับสำหรับพรเดอริงแสวง MC คนนี้ไม่รู้ว่าตอนนี้พี่เขายังปล่อยเพลงอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับพี่นัทและสำหรับแสวงนะผมก็จะมาจัดให้อยู่ใน tier Unique Skill นะครับทั้งจังหวะการเว้นลมหายใจแล้วก็ rhyme ของแกจะมีความที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์จริงๆนะครับไปลองฟังกันเลยตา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 
แต่กูไม่เลียนแบบมึงอะดีแบบมึงนี่ดีส้นตีนที่กูแจกมึงนี่ฟรีพอทีครับพอทีกลับบ้านไปนอนยอม
แตกต่างไหมทุกคนแม่งนี่แหละสไตล์ของแสวง MC มันมีจริงนะครับผมที่แบบใช้คำประมาณเนี้ยคุณก็จะรู้ได้เลยว่าคนนั้นเป็นใครนั่นแหละครับผมมีความแตกต่างแล้วก็ความเป็นตัวเองจริงๆเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าแสวง MC ได้ปล่อยเพลงเร็วๆนี้บ้างหรือเปล่านะฮะปล่อยล่าสุดคือเพลงนี้ครับผมร้ายรามกูขี่รามมาเลย
ว่าถ้าใครไม่แฟร์กูไม่แลว่ากู Thailand you know me stand up hands up ไม่มีใครกูไม่กลัวกู don't give a fuck มึง
สไตล์แสวง MC แม่ทุกคนประมาณนี้และคนสุดท้ายนะผมเลือกมาจากคอมเมนต์ใน community นะครับว่า ใครคือหน้าใหม่ที่มี flip ที่โดดเด่นมาก และผมไปเจอน้องคนนี้มาชื่อว่านายแพรลอตเราไปฟังเพลงของน้องแกก่อนนะว่าจะเจ๋งขนาดไหน
ปดค่าไตรมาสละพันคนอย่างมึงมันไม่น่าจะจำขอบคุณกูที่ให้ค่าละกันอ๋อร่างจะพังเพราะ
ก็คือใช้ flip ได้อย่างโดดเด่นอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับหน้าใหม่คนนี้อีกสักเพลงอีกสักเพลง
ตั้งสมการมึงจะโง่แก่มาอยู่เบ้าหน้ามึงดีนะแต่เหมือนกระแตนปลาดุกสภาพแม่มึงเหมือนกับคนน่าจะแท้งมึงจ้างคนให้มันดมจักรแล้
เฮ้ยผมว่ามันจะเหมือนเป็นเพลง diss หรืออะไรนะไม่ใช่นะครับมันมาจากรายการแข่งที่เคยลงไปนะครับผมโอ้ตึงเหมือนกันนะใช้ flip ได้โหดมากจ้างแม่งมาดมจักรแลเนี่ยและสำหรับนายแพรลอตนะครับก็มาอยู่ใน tier Challenger นะครับรอวันที่จะเติบโตไปสู่ Flip Master น้องเขาจะทำได้หรือไม่ก็คอยดูกันในอนาคตนะครับและก็เหมือนเดิมนะครับถ้าผมยังขาดใครหรือขาดตกบกพร่องแรปเปอร์คนไหนมีใครที่โดดเด่น new kid คนไหนบ้างที่ผมยังไม่รู้จักนะครับอยากแนะนำให้ผมรู้จักคือพิมพ์คอมเมนต์ลงมาบอกกันหน่อยนะครับและจัดหมดไม่สนว่าลูกใครวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ tier list Flip Master นะครับและทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับว่าใครสมควรอยู่ใน tier list ไหนหรือจะปรับระดับเพิ่มหรือว่าอยู่ตรงนี้ถูกแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ลงมาบอกกันหน่อยจัดอันดับเล่นด้วยกันได้นะครับพิมพ์เข้าไปใน tier maker ว่า Flip Master by DAY$HA Boy นะครับ V2 tier list ก็จะเจอ tier list นี้และสามารถเอาไปเล่นกันได้ทุกคนเลยนะฮะและอาทิตย์หน้าจะเป็นหัวข้ออะไรนะครับก็อยากให้กดติดตามช่อง Dayshaboy กันเอาไว้ด้วยนะครับเจอกันทุกวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะครับช่วงเวลาค่ำๆและวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับจัดหมดไม่สนลูกใคร EP 2 Flip Master